เมื่อชายหนุ่มผู้มีชีวิตแสนเศร้าได้รับความช่วยเหลือจากผีตนหนึ่งจนทำให้ชีวิตของเขาพลิกผันและมีความสุขขึ้นมากแต่สุดท้ายแล้วเขาและผีตนนั้นก็ได้มารู้ความจริงที่น่าตกใจถึงความสัมพันธ์ในอดีตระหว่างพวกเขาทั้งสอง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง Family Pack ก่อนรับชมแอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ช่องดูวนไปมีโปรดีๆมาแนะนำนั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน Netflix Theater ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือนจากปกติราคา สี่ร้อยสิบเก้า บาทมีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง คอหนังอย่างเราไม่ควรพลาดโดยเฉพาะหนังอินเดียสนุกๆไม่ว่าจะเป็น Like Star on Earth พี เค หรือคังคูไบก็มีให้รับชมมากมายรองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบสามารถรับชมได้ตลอดเวลาโดยที่ประวัติการดูไม่หายวิธีสมัครก็ง่ายมากๆมีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งานสามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีสัญญาผูกมัดมาคนเดียวก็สมัครได้ไม่ต้องหาเพื่อนมาหารใช้เพียงแค่ ไอ ดี ไลน์ อย่างเดียวสำหรับใครที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาดูกับพวกเราได้นะและพิเศษสำหรับคนที่บอกว่ามาจากช่องดูวนไปก็ลุ้นรับเงิน หนึ่งหมื่น บาททุกสิ้นเดือนไปเลยหากสนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอก็ได้นะอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา Netflix Theater นะคะ อภิเด็กน้อยผู้น่าสงสารที่ไม่สามารถเติบโตขึ้นมาในครอบครัวแสนอบอุ่นได้เนื่องจากพ่อแม่ของอภิทะเลาะกันบ่อยครั้งจนในที่สุดก็ต้องแยกทางเลิกลากันไปซึ่งหลังจากนั้นอภิก็ต้องอยู่กับแม่ขี้บ่นจนโตส่วนพ่อก็หนีไปแต่งงานใหม่อย่างมีความสุขซึ่งเมื่อไม่นานมานี้พ่อก็เพิ่งชวนลูกชายไปร่วมงานแต่งครั้งที่สามและอภิก็ต้องไปร่วมงานด้วยความไม่เต็มใจกับการที่เห็นพ่อตื่นเต้นดีใจกับรักใหม่อย่างกับเป็นวัยรุ่นคลั่งรักแต่คนรักของพ่อกลับไม่ใช่แม่อย่างที่อภิเคยวาดฝันแถมหลังจากนั้นเขาก็ยังต้องกลับไปปวดประสาทกับแม่ที่มักจะแขวนและด่าอดีตสามีให้ลูกชายฟังซึ่งมันก็ทำให้อภิรู้สึกกดดันและเหนื่อยใจมากกับการที่ถูกบังคับให้ต้องเลือกว่าจะต้องรักพ่อหรือแม่คนใดคนหนึ่งเท่านั้นในเมื่อรักทั้งพ่อและแม่ไม่ได้หรือจะให้เลือกคนใดคนหนึ่งอภิก็ทำไม่ได้เช่นกันเขาเลยตัดสินใจไม่เลือกใครสักคนโดยหลังจากนั้นอภิก็ได้หนีไปใช้ชีวิตอยู่คนเดียวตามลำพังโดยเริ่มจากการหาบ้านเช่าซึ่งนายหน้าก็พาไปดูบ้านมาหลายที่จนมาถึงบ้านหลังหนึ่งนายหน้าได้บอกให้อภิเข้าไปดูบ้านคนเดียวโดยบอกเหตุผลว่าเขาไม่อยากขึ้นบันไดแต่สีหน้าท่าทางของเขาดูเหมือนจะกลัวจนไม่กล้าเข้าไปซะมากกว่าซึ่งอภิที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรก็ได้เข้าไปดูบ้านตามลำพังและเขาก็ถูกใจบ้านหลังนี้มากๆจนตัดสินใจเช่าเลยทันทีโดยในคืนนั้นอยู่ดีๆโทรทัศน์ก็เปิดขึ้นมาเองแต่อภิก็ยังไม่ได้เอะใจอะไรแถมเขายังไปนอนดูโทรทัศน์จนเผลอหลับไป ตัดฉากไปที่มหาวิทยาลัยแพทย์ อภิเป็นนักศึกษาของที่นี่ และเขาก็หลงรักเพื่อนคนหนึ่งที่มีชื่อว่าภูมิกา แต่เธอก็เป็นเน็ตไอดอลที่มีชื่อเสียง อภิเลยไม่กล้าเข้าไปทักทายพูดคุย และได้แต่แอบมองอยู่ห่างๆ จนในที่สุดก็มีชายอื่นที่มีใจกล้ามากกว่าอภิ เข้าไปจีบเธอด้วยเสน่ห์ที่แพรวๆ โดยชายคนนั้นมีชื่อว่าราคุ ซึ่งทางด้านภูมิกาก็ดูเหมือนจะประทับใจในการจีบนี้ ทำให้ทางด้านอภิตัดสินใจว่าจะกล้าให้มากขึ้น โดยในวันต่อมา อภิก็จะจีบภูมิกาด้วยการมอบของขวัญให้ แต่ในจังหวะที่เขาจะเข้าห้องไปหาเธอ ราคุก็ได้ตัดหน้าเข้าไปจีบเธอซะก่อน และหลังจากนั้นไม่นาน ราคุก็ออกจากห้องมาด้วยท่าทางที่เขินอาย และใบหน้าที่แดงก่ำ ซึ่งอภิก็พอจะรู้ได้ว่าทั้งสองคงพลอดรักกัน และความผิดหวังในความรักครั้งนี้ มันก็ยิ่งตอกย้ำชีวิตที่แสนเศร้า จนทำให้เขาตัดสินใจกระโดดตึกฆ่าตัวตาย แต่ทันใดนั้นก็มีลุงคนหนึ่งมาช่วยเขาเอาไว้ และจากนั้นลุงแกก็กระโดดลงไปแทน แต่เขาก็ไม่ตาย เพราะผีอย่างเขาไม่สามารถตายซ้ำสองได้ โดยหลังจากนั้นอภิก็วิ่งหนีผีเข้าไปซ่อนตัวในบ้าน แต่ลุงผีก็ตามเข้าไปหลอก จนอภิสลบไปด้วยความตกใจกลัว หลังจากที่อภิฟื้น เขาก็ยังเห็นลุงผีอยู่ในบ้าน ซึ่งเขาก็ได้ไล่ผีออกไป แต่ผีก็ไม่ออก เพราะเขาคือผู้เช่าคนแรกของบ้านหลังนี้ ซึ่งเขาก็มีชื่อว่ามันจนา โดยหลังจากนั้นลุงผีก็ได้เล่าให้อภิฟังว่าในอดีต เขาตกหลุมรักหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าสุนิตา แต่คณปันพ่อของเธอก็เป็นคนที่โหดและห่วงลูกสาวมากๆ แถมเขายังบ้าคลั่งและหลงใหลการล่าสัตว์ ปืนจึงเป็นอาวุธข้างกายที่ติดตัวเขาไปทุกที่ แต่ถึงอย่างนั้นมานจนาก็ยังไม่ยอมแพ้ โดยเขาได้แกล้งเป็นใบ้ แล้วก็ไปสมัครเป็นคนงานที่ร้านค้าของคณปัน เพื่อที่จะได้เจอหน้าและได้แอบจีบสุนิตา ซึ่งความรักที่ใส่ซื่อจริงใจของมานจนา ก็ทำให้สุนิตาตอบรับรักเขาในที่สุด แต่แล้ววันหนึ่งมานจนาก็ถูกคณปันจับได้ ซึ่งเขาก็วิ่งหนีลูกปืนไปจนโดนรถชนตาย โดยหลังจากนั้นคณปันที่กลัวความผิดในการตายของมานจนา ก็ได้พาลูกสาวหนีไปอยู่ที่อื่น ทำให้วิญญาณของมานจนาตามหาคนรักไม่เจอ เขาจึงได้ขอความช่วยเหลือจากท่านเทพ ซึ่งท่านเทพก็ได้ให้พรมานจนาหนึ่งข้อ คือการที่มานจนาจะสามารถปรากฏตัวให้คนเห็นได้หนึ่งคน แต่ถ้าคนคนนั้นไม่มีความสุข และพูดคำว่าปิดทกูออกมาสามครั้ง พรนี้ก็จะหายไปตลอดกาล แต่ทางด้านมานจนาก็มั่นใจว่าหากสุนิตาได้เห็นเขา เธอจะต้องมีความสุขอย่างแน่นอน ตัดฉากกลับมาที่อภิ หลังจากที่ฟังมานจนาเล่ามาถึงตอนนี้ เขาก็สงสัยมากๆ ว่าแล้วทำไมมานจนาถึงใช้พรนี้กับเขาแทนที่จะเป็นสุนิตา ทางด้านมานจนาจึงได้เล่าให้ฟังด้วยความเศร้าใจ ว่าเขาใช้เวลาตลอดหลายสิบปี ในการตามหาสุนิตาแทบทุกซอกทุกมุม แต่เขาก็ยังไม่พบเธอ ซึ่งอีกไม่นานพรนี้จะหมดอายุ มานจนาจึงตัดสินใจใช้มันกับอภิ เพราะหลังจากที่เขาได้เห็นชีวิตที่น่าเศร้าของอภิ เขาก็สงสารจนอยากจะช่วย ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ได้แนะนำเรื่องการจีบสาว โดยเริ่มจากการให้อภิดูหนังรักและหนังผู้ใหญ่ เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ความรู้ในเรื่องนี้ จากนั้นก็เปลี่ยนลุคอภิจากหนุ่มสุดเนิร์ดเป็นหนุ่มสุดเท่ แล้วให้อภิไปจีบสาวอื่นให้ภูมิกาได้เห็น ซึ่งอภิก็คิดว่ามันแปลกๆ แต่เมื่อได้ลองทำมันกลับได้ผลเป็นอย่างดี เนื่องจากภูมิกามักจะแอบหันมามองอภิด้วยความสนใจ แถมมันยังทำให้เขาได้เรียนรู้ทักษะการจีบหญิง จนเขากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้ และหลังจากนั้นอภิก็ได้ทำตามแผนขั้นต่อไป ซึ่งก็คือการเข้าไปจีบ และจากสิ่งที่อภิได้เรียนรู้มา มันก็ทำให้เขาจีบภูมิกาติดได้อย่างง่ายดาย ในวันหนึ่ง ราคูและพรรคพวกได้เข้ามาหาเรื่องอภิ เนื่องจากหมั่นไส้ที่เห็นอภิสนิทสนมกับภูมิกา ทางด้านมันจนาจึงได้แนะนำให้อภิตอบโต้คืนแบบจัดหนัก พร้อมทั้งพูดปลุกความมั่นใจของอภิ จนเขาสามารถจัดการราคูและพรรคพวกได้จนหมด แถมเขายังได้มารู้ความจริง ว่าในตอนนั้นราคูกับภูมิกาไม่ได้พลอดรักกันในห้อง แต่ราคูหน้าแดงก่ำจากการถูกตบ เนื่องจากเขาพยายามล่วงเกินภูมิกา หลังจากที่อภิได้สมหวังในความรัก แถมยังได้กลายเป็นคนที่มีความมั่นใจ มันก็ทำให้เขามีความสุข และรู้สึกขอบคุณมาจนามากๆ ในวันหนึ่งภูมิกาได้ชวนอภิไปทำบุญที่วัด โดยหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องพ่อแม่ ซึ่งอภิก็ได้เล่าให้ภูมิกาฟังถึงปัญหาครอบครัว ที่พ่อแม่หย่าร้างกันอย่างไม่ใยดี แถมพ่อยังหนีไปแต่งงานใหม่ โดยไม่เห็นใจหรือแคร์ความรู้สึกของลูกชาย แต่ทางด้านภูมิกาก็ได้บอกว่าอย่างน้อย อภิก็ยังมีพ่อให้ได้เจอและได้รัก ต่างจากเธอที่ไม่เคยได้เจอหน้าพ่อสักครั้ง เนื่องจากพ่อของเธอเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ชอบประดิษฐ์อุปกรณ์ไฮเทค โดยในวันหนึ่งพ่อของเธอได้บินโดรนข้ามเขตไปปากีสถาน ซึ่งมันก็ทำให้เขาถูกจับตัวไปจนถึงทุกวันนี้ หลังจากนั้นภูมิกาก็ได้พาอภิไปทำความรู้จักกับครอบครัว ทันใดนั้นมาจนาก็ทั้งตกใจและดีใจ เมื่อได้เห็นว่าแม่ของภูมิกาคือสุนิตา แต่เนื่องจากเขาได้ใช้พรกับอภิไปแล้ว เขาจึงไม่สามารถแสดงตัวหรือสื่อสารกับคนรักได้ แต่เขาก็ใช้วิธีการสิงร่างของอภิ แล้วก็พุ่งเข้าไปกอดสุนิตา เนื่องจากหักห้ามใจไม่ไหว ซึ่งนั่นก็ทำให้ทุกคนตกใจมากๆ โดยเฉพาะคนห่วงลูกสาวอย่างคณปัน ที่ได้ชักปืนขึ้นมาเล็งใส่อภิด้วยความโมโห ซึ่งเมื่อมาจนาออกจากร่าง เขาก็บอกให้อภิได้รู้ว่าแม่ของภูมิกาคือคนรักของเขา ทำให้อภิพอเข้าใจได้ถึงสิ่งที่มาจนาทำ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่สามารถอธิบายได้ ว่าที่เขาไปกอดสุนิตา เป็นเพราะถูกมาจนาสิงร่าง เพราะคงไม่มีใครเชื่อเรื่องแบบนี้ อภิเลยต้องแถว่าเขาตื่นเต้นจนทำตัวไม่ถูก ซึ่งมันก็พอที่จะทำให้เขารอดไปได้ แต่มันก็ทำให้เขาถูกคณปันหมายหัว และทำให้ภูมิกางอนมากๆ เพราะอภิไม่เคยกอดเธอเลยสักครั้ง แต่เขากลับไปกอดแม่ของเธอตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ ในวันต่อมา อภิจึงได้ปลอมเป็นคนส่งพิซซ่า เพื่อที่จะได้มาง้อภูมิกา ซึ่งทางด้านมันจนาก็ถือโอกาสนี้ตามมาด้วย เพื่อที่จะได้เจอหน้าหญิงสาวที่รัก แต่ทางด้านอภิก็ห้ามเอาไว้ เพราะเขาเห็นว่ามันไม่เหมาะสม เนื่องจากสุนิตาแต่งงานแถมยังมีลูกไปแล้ว จากนั้นไม่นานภูมิกาก็ออกมาหาอภิ แต่สุดท้ายเขาก็ง้อไม่สำเร็จ เพราะคณปันออกมาขัดจังหวะซะก่อน ในวันหนึ่งภูมิกากับแม่ของเธอได้พาคณปันมาหาหมอที่โรงพยาบาล ทางด้านอภิเลยถือโอกาสนี้เข้าไปดูแลในฐานะหมอฝึกหัด เพื่อที่จะได้ทำคะแนนและสร้างความประทับใจ แต่ทางด้านคณปันกลับไม่สนใจเลยสักนิด ในตอนที่คณปันเปลี่ยนชุด มันจนาจึงได้เข้าไปซ่อนเสื้อผ้าเอาไว้ จนทำให้คณปันคิดว่าพยาบาลเอาไปซ่อนด้วยความเสน่หา ทางด้านอภิจึงได้มีโอกาสเข้ามาช่วยเหลือ หลังจากนั้นอภิก็มีโอกาสได้ง้อภูมิกาจนหายงอน แต่ทันใดนั้นคณปันก็เข้ามาเห็นตอนที่ทั้งสองกอดกัน ซึ่งเขาก็ไม่ยอมให้หลานสาวเสียหายไปมากกว่านี้ เขาจึงได้นัดเจอกับพ่อแม่ของอภิเพื่อคุยเรื่องการแต่งงานให้เป็นเรื่องเป็นราว แต่เมื่อพ่อของอภิได้เห็นความสะสวยของสุนิตา เขาก็จีบเธออย่างออกหน้าออกตา โดยไม่เกรงใจทั้งอดีตภรรยาและภรรยาคนปัจจุบัน แต่คนที่ไม่พอใจมากกว่าพวกเธอทั้งสองก็คือมารจนา ซึ่งพ่อของอภิก็มองสุนิตาตลอดทั้งการเจรจาพูดคุย จนทางด้านมารจนาตัดสินใจเข้าสิงอภิ แล้วก็เข้าไปกอดสุนิตาต่อหน้าทุกคน จนทำให้พวกเขาทั้งตกใจและงง แต่ทางด้านสุนิตาก็ช่วยอธิบาย ว่าอภิคงจะตื่นเต้นเหมือนในครั้งก่อน หลังจากนั้นคณปันก็บอกว่าจะให้รถเป็นของขวัญแต่งงาน แต่ทางด้านพ่อแม่ของอภิก็ห้ามไว้ โดยให้เหตุผลว่าเกรงใจ แต่ทางด้านคณปันก็ยืนยันว่าเขาอยากให้พ่อของอภิเลยบอกว่ารถต้องมาพร้อมกับคนขับด้วย เนื่องจากในตอนเด็กอภิเคยนั่งตักพ่อขับรถเล่น แล้วก็มีคนบ้าวิ่งมาชนรถจนเสียชีวิต นับตั้งแต่นั้นอภิก็ไม่ได้ขับรถอีกเลย ซึ่งคนบ้าที่พ่อของอภิพูดถึงก็คือมารจนา หลังจากนั้นมารจนาก็โทษว่าอภิทำให้เขาตาย จากการขับรถในทั้งๆที่ยังเด็ก ส่วนทางด้านอภิก็บอกว่ามารจนาเป็นฝ่ายวิ่งเข้ามาชนรถเอง แต่ในระหว่างที่ทั้งสองเถียงกันอยู่นั้น สุนิตาก็ได้แอบเข้ามาหาอภิกลางดึก ซึ่งทางด้านมารจนาก็คิดว่าสุนิตาตกหลุมรักอภิจากการที่ถูกกอดถึงสองครั้ง ส่วนทางด้านอภิก็คิดว่าสุนิตามาเพื่อต่อว่า เนื่องจากไม่พอใจที่ถูกกอด เขาจึงได้กล่าวคำขอโทษเธอจากใจ แต่ความจริงแล้ว สุนิตามาที่นี่ด้วยความสงสัย ว่าทำไมตอนที่ถูกอภิกอด เธอถึงรู้สึกได้ถึงคนที่เธอรักมากๆในอดีต ซึ่งหลังจากนั้นเธอก็ได้เล่าถึงเรื่องของมารจนาให้ฟัง พร้อมทั้งเล่าถึงสิ่งที่หลายคนไม่รู้ ว่าความจริงแล้วภูมิกาคือลูกสาวของมารจนา โดยหลังจากที่คณปันได้รู้ว่าลูกสาวท้องก่อนแต่ง เขาก็สร้างเรื่องพ่อของภูมิกาขึ้นมาเพื่อรักษาเกียรติ และความลับนี้ก็เป็นสิ่งที่สุนิตาอยากบอกอภิเพื่อแสดงความจริงใจ ซึ่งทางด้านอภิก็ไม่มีปัญหาอะไร และยังยินดีที่จะแต่งงานกับภูมิกา หลังจากที่มารจนาได้รู้ความจริง เขาก็ดีใจมากๆที่สุนิตายังรักและคิดถึงเขาเสมอ อีกทั้งยังมีความสุขกับการได้รู้ว่าภูมิกาคือลูกสาว แต่การที่เขาได้มีลูกสาว มันก็ทำให้เขากลายเป็นเหมือนคณปัน ซึ่งเขาก็ห่วงลูกสาวจนไม่อยากให้แต่งงานกับอภิ ในทั้งๆที่เขาก็รู้ว่าอภิเป็นคนดีและรักภูมิกามากแค่ไหน แต่เมื่ออภิถามว่าทำไม มันจนาก็หาเหตุผลสารพัดมาอ้าง ทั้งเรื่องที่พ่อของอภิเจ้าชู้ ทั้งเรื่องที่แม่ของอภิพูดมากปากเสีย และเรื่องที่อภิเคยขี้ขลาดจนคิดฆ่าตัวตาย ลามไปจนถึงเรื่องที่อภิเคยขับรถชนเขา แต่ทางด้านอภิก็ยังยืนยันว่าจะแต่งงานกับภูมิกาให้ได้ มันจนาเลยใช้พลังกลั่นแกล้งอภิ จากนั้นเขาก็ไปเฝ้ามองลูกเมีย แล้วก็ไปหลอกคณปันเพื่อเอาคืนกับเรื่องโกหกที่สร้างขึ้น แต่ในเช้าวันต่อมา อภิก็ได้นำเครื่องรางมาแจกทุกคน เพื่อป้องกันไม่ให้มันจนาได้ก่อเรื่อง แถมเขายังสวีทหวานกับภูมิกาทุกที่ทุกเวลา เพื่อเป็นการยั่วยุเอาคืนมันจนา ตัดฉากไปที่พ่อของอภิ เขาถูกภรรยาบอกเลิก แถมยังถูกญาติของภรรยากระทืบ แล้วถูกไล่ให้ออกจากบ้านอย่างน่าสงสาร ซึ่งเมื่ออภิได้รู้เรื่องนี้ เขาก็บุกไปกระทืบคนพวกนั้น และนั่นก็ทำให้อภิได้รู้ว่ามาจนาอยู่เบื้องหลังเรื่องวุ่นวายนี้ และต่อจากนี้เขาก็คงจะทำทุกทาง เพื่อขัดขวางไม่ให้อภิได้แต่งงาน ทางด้านอภิจึงต้องไปจ้างหมอผี ให้มาจับวิญญาณของมาจนาขังเอาไว้ จนกว่างานแต่งจะเสร็จสิ้น หลังจากนั้นไม่นาน งานแต่งเล็กๆก็ถูกจัดขึ้น ซึ่งก็มีเพื่อนที่แอบชอบภูมิกามาร่วมงานด้วย และเมื่อเขาได้มาเห็นความรักของบ่าวสาว เขาก็เศร้าเสียใจมากๆ จนอยากเมาเพื่อให้ลืมความเศร้า เขาเลยหยิบขวดขังวิญญาณของมาจนาไป เพราะคิดว่าเป็นขวดเหล้า ซึ่งเมื่องานพิธีเริ่ม อภิก็ขี่ม้าเข้ามาในงานพร้อมกับขบวนแห่สุดมัน ส่วนทางด้านเพื่อนที่แอบชอบภูมิกา ก็ได้เปิดขวดเหล้าออก ทำให้วิญญาณของมาจนาหลุดออกมา และเขาก็ขัดขวางงานแต่ง โดยการทำให้ม้าพยศ ไล่ถีบไล่เตะคนในงานวุ่นวายไปหมด และในที่สุดเจ้าบ่าวก็ตกจากหลังม้า ในขณะเดียวกันนั้น พ่อของอภิและคณปันก็ทะเลาะกันใหญ่โต เพราะต่างคนก็ต่างโทษอีกฝ่าย ว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้งานแต่งพัง ส่วนทางด้านแม่ของอภิ แทนที่เธอจะเข้าไปช่วยห้าม เธอกลับใช้ความปากเสียทำให้สถานการณ์ยิ่งแย่ลงไปอีก จนในที่สุดอภิก็ทนไม่ไหว ลุกขึ้นมาตำหนิสั่งสอนพ่อแม่และคณปัน แถมเขายังบอกความจริงเรื่องพ่อแท้ๆของภูมิกา ทางด้านสุนิตาเลยถือโอกาสนี้ สารภาพและอธิบายให้ลูกฟัง ส่วนทางด้านคณปันก็ยอมรับผิด และสำนึกในสิ่งที่ทำลงไปทุกอย่าง ซึ่งเขาก็ได้ขอโทษหลานสาว และขอโทษพ่อแม่ของอภิสำหรับความอารมณ์ร้อนไม่รู้จักคิดของเขา ส่วนทางด้านมันจนาที่ได้เห็นแบบนั้น ก็คิดได้ว่าตัวเขาไม่ควรทำสิ่งที่ผิดพลาดเหมือนกับคณปัน เขาจึงอนุญาตให้อภิได้แต่งงานกับลูกสาว แต่เขาก็ขอให้อภิช่วยบอกทุกคนว่าเขาอยู่ตรงนี้ ทางด้านอภิจึงได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ว่าเขามองเห็นวิญญาณของมันจนา โดยหลังจากนั้นมันจนาก็เข้าไปมองหน้าลูกเมียไกลๆ และก็เข้าไปกอดลูกเขย และจากนั้นงานพิธีแต่งก็ดำเนินต่อ ซึ่งเมื่องานแต่งเสร็จสิ้น มันจนาก็จากไปยังภพภูมิที่ดีอย่างมีความสุข ห่วงและหวง สองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คนเป็นพ่อเป็นแม่มี ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดี หากมันอยู่ในขอบเขตและปริมาณที่เหมาะสม เพราะหากไม่ห่วงหรือหวงเลย มันก็จะดูไร้เยื่อใย ไร้ความเอาใจใส่ แต่การที่ห่วงมากเกินไป มันก็ทำให้เกิดความยึดติดเหมือนอย่างมารจนาที่ไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ ส่วนความหวง หากมีมากเกินไป มันก็จะกลายเป็นกรงทอง เหมือนอย่างที่คณปันได้กักขังสุนิตาไว้ สุดท้ายนี้แอดอยากจะถามทุกคนว่า หากชีวิตหลังความตายมีจริง คุณจะไปเกิด หรือจะตามติดเฝ้าดูคนที่คุณรัก ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน สำหรับใครที่สนใจ Netflix Theater ก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน description หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอก็ได้นะ